คุณอยากมีความสุขเพิ่มขึ้นใช่ไหม ครูมนรับรองได้ว่าถ้าคุณทำ5กฎนี้ คุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้น 1. ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือเวลาเดียวที่เรามีอยู่ เราอย่าหวนไปคิดถึงอดีตที่เราเคยใช้ชีวิตผ่านมา ไม่ว่ามันจะเป็นความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน หรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกเลย และเราอย่ากังวลกับอนาคตของเราที่ยังมาไม่ถึง ว่าต่อไปชีวิตของเราจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเป็นอย่างไร เมื่อถึงเวลาใน อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย และเวลาที่เรามีอยู่เวลาเดียวก็คือเวลาในปัจจุบัน ให้คิดถึงคำว่า the power of now เวลาในปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะลงมือทำอะไรได้ ซึ่ง มันเป็นสิ่งเดียวที่คนจะมีอยู่ แต่คนส่วนมากมักจะลืม เวลาในปัจจุบัน โดยจะคิดถึงสิ่งที่เป็นอดีต และกังวลถึงสิ่งที่เป็นอนาคต ฉะนั้น จง ใช้ชีวิต กับ ปัจจุบันแล้วคุณจะมีความสุข 2. จงให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนอื่น การที่เราให้อภัยตัวเอง มันเป็นการ ทำให้ความรู้สึกจิตใจของเราเบาสบายมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต คนทุกคนล้วนแล้วแต่เคยทำผิดด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าสิ่งที่คนอื่นทำผิดกับเรา หรือแม้แต่เราทำผิดกับตัวเราเอง จงให้อภัย จงปล่อยให้ความผิดนั้นได้หายไปจากความรู้สึกของเรา หรือจงหามุมมองที่ดีที่เกิดจาก ความผิดเหล่านั้น ถ้าเราเก่งในการให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น ทุกๆวันของเราก็จะมีแต่ความสุข ทุกๆสิ่งที่เราเก็บสะสมไว้ในใจก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เพราะเรารู้จักที่จะปล่อยความทุกข์ รู้จักที่จะให้โอกาสตัวเองที่ได้ทำสิ่งใหม่ๆ และเราจะไม่ผูกใจเจ็บกับคนรอบข้าง ถ้าเรารู้จักที่จะให้อภัย 3. จงเห็นคุณค่าและซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน บางคนมักจะคิดถึงเป้าหมายในชีวิต ที่คุณจะทำให้มันสำเร็จ โดยลืมไปว่าระหว่างทางที่คุณจะลงมือทำมัน นั่นคือความสุขแล้ว ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ มันจะสร้างความสำเร็จใหญ่ๆ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องให้เราสำเร็จ จนมี100 ล้าน จงมี10 ล้าน เราจงมีความสุขกับความสำเร็จ ทุกๆวัน เคยมีคนพูดว่าการเดินทางของเราไม่ใช่ถึงปลายทางแล้วเราจะมีความสุข แต่ความสุขเราสามารถหาได้ตั้งแต่เราเริ่มออกเดินทาง ฉะนั้น จงซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่ อย่าลืมที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเอง อย่าลืมขอบคุณทุกวัน ทุกเรื่องราว ถ้าคุณขอบคุณมันได้อย่างซาบซึ้งใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ คุณจะยิ่งมีสิ่งนั้นมากขึ้น 4. พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มนุษย์เกิดมาพร้อมกับการที่อยากที่จะเจริญเติบโต อยากที่จะขยายตัวเอง อยากที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนเรามาจากที่เดียวกัน การที่เราเห็นตัวเองเก่งขึ้น ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง เก่งขึ้นวันละเล็กวันละน้อย เราจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน ไม่ว่าเราจะมีอาชีพอะไร จงพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราทำมันได้ จงให้โอกาสตัวเองได้รับการพัฒนา และนั่นคือความสุขที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ถ้ามนุษย์เราอยู่ด้วยการไม่ได้พัฒนาอะไรในชีวิตเลย ความรู้สึกบางส่วนของเราจะเริ่มตายไป จะเริ่มห่อเหี่ยว จะเริ่มที่จะขาดกำลังใจ ฉะนั้นจงให้กำลังใจตัวเอง จงพยายามพาตัวเองไปในที่ที่ตัวเองมีความสุขมากขึ้น โดยการเรียนรู้ โดยการพัฒนา โดยการทำให้ตัวเองดีขึ้น แม้วันละ 1% ก็ยังดี 5. ไม่ยึดติดและปล่อยวางก กับชีวิต เราทุกคนมีเป้าหมาย เราทุกคนมีความหวัง เราทุกคนมีความคาดหวัง หลายๆเรื่องในชีวิต แต่เมื่อเรามีความหวังแล้ว เราจงลงมือทำเพื่อที่จะให้ไปถึงความหวัง ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ โดยไม่ยึดติดว่าเมื่อไหร่เราจะสำเร็จ เมื่อไหร่เราจะไปถึงในสิ่งที่เรากำหนดไว้ จงมีเป้าหมาย แล้วสนุกกับกระบวนการ สนุกกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน เพื่อหาวิธีการไปให้ถึงเป้าหมายของเรา นี่คือชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่เบาสบาย ทุกๆวันเราจะหาวิธีการเพื่อที่จะให้เข้าใกล้เป้าหมายนั้น แต่มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราไม่กังวล แต่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าคุณใช้ชีวิตของคุณแบบนี้ แล้วคุณจะมีความสุขที่ได้เกิดมาในโลกนี้ เพื่อสนุกสนาน เพื่อทำทุกๆวันของคุณให้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้ แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันด้วย 5 กฎนี้นะคะ